สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ด่วนหมอลำสาวได้ประกันตัวแล้ว หลังแอบไปทำสิ่งนี้ ทำอะไร ป๊าดพี่น้องแม่นแอบไปเฮ็ดอีหยังน้อ บัดทีนี้คือว่าได้ประกันตัวแล้วเนาะครับ เกิดอีหยังขึ้นเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม ก็คือว่าแบบนี้นะครับ สืบเนื่องที่จากก่อนหน้านี้นะครับ ที่ทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ พี่น้อง เพิ่นบ่ได้ไปศาลนะครับ ก็เลยนะครับ ได้มีหมายจับออกนั่นแหละครับ ซึ่ง FC หลายๆ ท่านหลายๆ คนก็สงสัยว่า เอ๊ะ โดนหมายจับอีหลีติ คือเห็นหมอลำสาวไปเตะบอล ไปใช้ชีวิตตามปกติอยู่ คือบ่เห็นย้าน บ่เห็นอีหยังเกิดขึ้นเลยประมาณเนี่ยครับพี่น้อง ล่าสุดนะครับ ทางเพจดังนะครับ แม่นิกกี้ได้มีการออกมาเปิดเผยแบบนี้นะครับ ผ่านเพจนิกกี้ขยี้ข่าวนะครับ แม่นิกกี้บอกว่า อีมาลีไปประกันตัวแล้วนะทุกคนนะครับ อดเห็นนั่งรถพิเศษ อดเห็นใส่กุญแจมือเลย ส่วนมูลนิธิที่นางเปิดรับบริจาคก็ส่งเรื่องให้ตรวจสอบไปนานแล้ว แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแจ้งว่าอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบนะครับ ก็รู้ๆ กันอยู่หน่วยงานภาครัฐบุคลากรค่อนข้างจำกัดและทุกขั้นตอนมันช้านะครับ เว้าง่ายๆ ที่ทางหมอลำสาวนะครับ ยังไปเตะบอลยังไปใช้ชีวิตตามปกติ เพราะว่าเพิ่นแอบไปเฮ็ดเรื่องประกันตัวตั้งโดนแล้วพี่น้อง ไปประกันตัวตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าบ่มีผู้ใดรู้ประมาณนี้ เพราะว่าหลังจากนั้นก็มี FC เข้ามาคอมเมนต์ แล้วแม่นิกกี้ลาวก็คอมเมนต์ต่อพร้อมนะครับ ในเพจนะครับ ในโพสต์ของเพิ่น แม่นิกกี้คอมเมนต์ว่า แอบไปประกันตัวนานแล้ว สงสัยกลัวนะครับ แล้วท่าน FC นะครับ FC ท่านต่อมาก็บอกว่านะครับ เพิ่นคอมเมนต์บอกว่า น่าจะไปตั้งแต่หลังวันออกหมายจับเลยแหละ ไม่งั้นไม่กล้าโพสต์ในโซเชียลว่าทำอะไร อยู่ไหนขนาดนั้นจ้านะครับ หลายๆ คนก็มองว่า พอออกหมายจับ ขออภัยครับ พอออกหมายจับปุ๊บ หมอลำสาวก็น่าสิไปเฮ็ดเรื่องประกันตัวแล้วล่ะ ประมาณเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นแฮ่งแอบไปเฮ็ดนะครับ แอบไปทำเรื่องบ่ให้ผู้ใดรู้ประมาณเนี่ยครับ หลังจากนั้นเพิ่นก็เลยโพสต์ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนว่าฉันไม่กลัวนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าจริงๆ แอบไปประกันตัวตั้งนานแล้วนะครับ FC ท่านต่อมาบอกว่า ถ้าโดนจับต่อหน้าสาธารณชน นางจะอายและเสียหน้า นางเลยแอบ ย้ำนะครับ นางเลยแอบไปทำเรื่องประกันตัวก่อน ความจริงหน้าอย่างนางไม่จำเป็นต้องอายอะไรนะ นะครับ แต่เพิ่นก็บ่ได้เอ่ยชื่อเด้อพี่น้องว่าหมายถึงผู้ใดนะครับ ท่านต่อมาบอก เรื่องแอบขอให้บอก เรื่องถนัดแอบจนชิน อีพังผืดคนข้างๆ บ้านฉันเองนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายคอมเมนต์สั้นๆ เลยครับ บอกว่า นึกว่าจะแน่ ที่แท้ก็แอบอีกนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นนะครับของ FC บางท่านบางคนนะครับ แต่ว่าพี่ๆ น้องๆ ฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำเนาะครับ หมอลำสาวนะครับ ได้ประกันตัวนานแล้วนะครับ เพราะว่าได้มีการแอบไปทำสิ่งนี้ นั่นก็คือแอบไปทำเรื่องไปประกันตัวตั้งนานแล้ว หลังจากนั้นก็เลยโพสต์ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนว่าฉันไม่กลัวหมายจับนะ แต่จริงๆ ไปประกันตัวตั้งนานแล้วประมาณนี้เนาะครับ พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนำแน่เด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ